ดูปากดูปากดูปากน้องดูปากดูหัวดูหัวดูหัวครับโอ้ โห ดูดูหัวดูหัวมันดูหัวมันครับใหญ่จัดตัวนี้โอ้โห สวัสดีครับเต้วิถีบ้านเราครับผม ครับออกมาข้างคลองยามเย็นนะครับ ดูครับหมายของเรานะครับ คลองดินนะครับน้ำแห้งๆใหม่ๆนะครับเดี๋ยวหาเลาะดูปลาไหลกันตามนี้นะครับ นะครับ ดูบรรยากาศยามเย็นๆครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเลาะดูปลาไหลครับไปครับ อ่าครับพี่น้องครับ ดูอยู่ตรงนี้นะครับรูนึงนะครับ รูใหญ่นะครับรูนี้ เดี๋ยวเราจะใส่รูนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ เราไปดูเรื่อยๆนะครับดูนะครับ เบ็ดของเรานะครับเป็นเบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับของโชกุนนะครับแล้วก็สาย พี หกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี่ครับ ใช้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับเดี๋ยวเราใส่รูนี้แล้วเราก็จะหาเลาะ ลงเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวใส่เตรียมเหยื่อก่อนนะครับ ขอลีลาสักหน่อยนะครับ ครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับเหยื่อของเราครับ เดี๋ยว รูนี้ไม่ต้องแหย่นะครับหย่อนไว้เลยนะครับ หย่อนไว้เลยครับหย่อนแรงๆนะครับให้มันดังจ๋อมนะครับเวลาตัวเหยื่อตกไปครับ ปลาไหลมันจะได้คิดว่ามีเหยื่อตกมาในรูนะครับแล้วเราก็ ปักไว้มันดีๆนะครับปักไว้แน่นๆนะครับ แล้วก็จัดสายดีๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาตกกันก่อนนะครับไปครับตอนนี้ก็ใส่เบ็ดปลาไหลเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เดินเลาะมาเดินไปเดินกลับมาเนี่ยครับ เลาะไปเลาะมาก็เมื่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็นั่งพักดื่มน้ำดื่มท่าสักพักนะครับ เดี๋ยวค่อยออกไปยามปลาไหลกันนะ ผมก็พักเมื่อยแป๊บหนึ่งนะครับ ครับดูบรรยากาศยามเย็นๆนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เดี๋ยวนั่งดื่มน้ำสักพักนะครับเดี๋ยวออกไปยามปลาไหลครับ ครับไปครับไปครับ นั่งพักหายเหนื่อยแล้วก็ไปหายามปลาไหลกันนะครับ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านกลับช่องกันนะครับไปครับ ไปลุ้นผลงานว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับไปครับมาครับมาลุ้นรูนี้ไปพร้อมกันนะครับสายตึงนะครับผมเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้นี่เองนะครับเดี๋ยวลองดึงดูนะครับว่า จะมีแต้มไหมนะครับ โอ้ดึงไปเลยครับดึงไปเลยครับโอ้ยังไม่ทันดึงเลยนะครับดึงลงไปเลยครับ โอ้โหดึงแรงมากครับตัวนี้ โอ้โหดึงแรงนะครับตัวนี้ สู้นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ผมว่าโอ้โหโอ้โหแข็งนะครับ แข็งจัดเลยนะครับ โอ้โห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 แข็งนะครับ แข็งจัดนะครับตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาครับขึ้นมาครับโอ้โห ดูดูหัวดูหัวมันดูหัวมันครับใหญ่จัดตัวนี้โอ้โห ดูครับดูครับ นี่ครับมาดูกันครับมาดูแต้มครับ โอ้ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้ใหญ่จัดนะครับตัวนี้ ไปครับขอเก็บก่อนครับ มาครับ มาดูตรงนี้หนึ่งรูนะครับนี่ครับรูนี้ครับผมเดินมาเมื่อกี้นี่ดึงสายปุ๊ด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 ลงไปเลยนะครับ นี่ครับดึงสายจะสุดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดึงดูกันนะครับ อยู่นะครับอยู่ครับ อยู่ครับตัวนี้อยู่ครับ หนืดนะครับหนืดค่อยๆขึ้นมาเลยครับ โอ้โหอยู่ครับอยู่ครับโอ้โหโอ้โหดึงแรงครับโอ้โหโอ้โห ดึงแรงนะครับตัวนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่สู้เลย ไม่สู้เลยนะครับ ตึงไว้นะครับต้องตึงไว้โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ให้สู้เลยครับ โอ้โหจะทำไงนะครับทีนี้โอ้โหโอ้โห โอ้ดึงไม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหจมแล้วครับจมแล้วดึงไม่สู้เลย โอ้โหทำไงล่ะครับทีนี้ โอ้พี่น้องครับโอ้โหเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โอ้ดึงแรงมาก โอ้โหไม่ดึงสู้เลยนะครับ โอ้โห แล้วจะทำไงเนี่ยครับทีนี้ โอ้ย ครับขอขออนุญาตนะครับเดี๋ยวต้องจกตามมันนะครับ เดี๋ยวจกก่อนนะครับโอ้พี่น้อง ผมว่าแล้วมันทำไมถึงไม่ขึ้น ดูนี่ครับดูนี่ครับโอ้ ยังใหญ่อะครับยังใหญ่อะครับ ยังใหญ่อะครับ ยังไง โอ้เจ็ดแปดขีดไม่ขาดนะครับ โอ้ไปครับเดี๋ยวไปเก็บแต้มกันต่อนะครับจะมีอีกไหมครับไปครับ โอ้พี่น้องครับดูครับดูครับมันลงไปนู่นนะครับโอ้เอาไม่ขึ้นได้ไม่ยอมขึ้นนะครับเนี่ยครับรูมันอยู่นี่ขุด โอ้ลงไปนู่นกว่าจะขึ้น กว่าจะขึ้นนะครับโอ้โหเหนื่อยเลยครับไปครับเดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปนะครับเหลือเบ็ดอีกประมาณสองคันหรือหนึ่งคันก็ไม่รู้ครับไปครับ นะครับพี่น้องครับมาดูรูนี้รูนะครับ ผมคิดว่ากินนะครับยังดึงสายไม่ตึงเลยนะเดี๋ยวเราลองดึงดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองดึงดูนะว่า มีตัวเปล่าครับ ตึงอยู่นะครับตึงอยู่นะครับอยู่ครับอยู่ครับตัวนี้อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่นะครับ โอ้ยตึงแล้วนะครับตึงนะครับตัวนี้ ค่อยๆขึ้นมานะครับโอ้ขึ้นมาครับขึ้นมาครับโอ้ ตัวสวยนะครับตัวนี้ แต่ว่าใหญ่สู้สองตัวนั้นไม่ได้นะครับ ดูผลงานครับดูผลงานครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับเป็นไงครับ โอ้ออกมาเย็นๆก็ยังหมานนะครับ ไปครับเดี๋ยวเก็บแต้มกันนะครับ มาดูรูนี้กันเลยนะครับรูแรกที่เราใส่นะครับรูใหญ่นะครับ เมื่อกี้มันดึงสายลงไปนะครับตอนผม มองดูอยู่นะครับกำลังจะตั้งกล้องนะครับ คิดว่ามันไม่กินนะที่แรกนะครับจะปล่อยมันไว้ก่อน ทีนี้ลองดึงดูเลยนะครับว่า อยู่หรือเปล่านะครับ ตึงครับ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห สู้นะครับสู้นะครับ สู้นะโอ้โหดึงแรงจัดเลยนะครับตัวนี้ ดึงแรงจัดเลยนะครับโอ้โหขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ มาครับโอ้ย มันดึงแปลกๆนะครับดึงยึบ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 นะครับ มันจะยอมก็ไม่ยอมนะครับ โอ้โหยอมยากมากครับตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโผล่แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับตีนแตกเลยครับขึ้นแล้ว ดูปากครับดูปากดูปากดูปากน้องดูปากดูหัวดูหัวดูหัวครับ มาครับมาดูข้างบนครับ นี่ครับมาดูครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูครับ ดูครับดูครับโอ้ ยังใหญ่เลยนะครับ โอ้มีนานาครับมามองนะครับน้องครับ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าพวกเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บใส่กระสอบกันนะครับ ตอนนี้ก็ยามไหลเสร็จแล้วนะครับหมานเหมือนทุกวันนะครับ โอ้ออกมาทีไรก็ยังได้นะครับเพราะว่าคลองนี้ปลาไหลเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยนะครับเดี๋ยว เทให้ดูนะครับ โอ้นี่ครับ ได้สี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอ้มีแต่ใหญ่ๆนะครับรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่รุ่นใหญ่ๆนะครับ โอ้เต็มกำเลยนะครับวันนี้โอ้โหหมาเลยครับพี่น้องสุดยอดครับ วันนี้ครับโอ้หมานจริงๆนะครับ ออกมาทีไรก็ยังหมานนะครับ หรือว่าคนมันหมานก็ไม่รู้นะครับพี่น้องครับโอ้โหโม้หน่อยนะครับ สุดยอดครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ จะขอลาไปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเบ็ดที่เหลือเหลือประมาณสี่ห้าคันเดี๋ยว เราจะตัดเป็น อี พี สองนะครับถ้าพรุ่งนี้ได้ผมก็จะลงให้ดูอีกนะครับว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ YouTube มือใหม่อย่างผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับไปกันครับสวัสดีครับ